สบายดีสบายดีทุกคนกลับมาพบกับนุชอีกแล้วเนาะกับซ่องนุชสาวลาวไกลบ้านเนาะ วันนี้นุชก็สิ เสียงดังจักหน่อยเนาะเพราะว่า เป็น มื้อที่ ครบ รอบอาทิตย์เนาะอยู่เซ็นทรัลเขาเจ้าสิมีแบบ อันฉีดวัคซีนฉีดวัคซีน ทุกๆอาทิตย์เนาะวันศุกร์เขาเจ้าสิฉีดวัคซีนนะเดี๋ยวมื้อนี้สิพาทุกคนมาเบิ่งว่าคนหลายหรือบ่แล้วก็สิพาไปเบิ่งกัน ธนาคารเนาะธนาคาร น่าสิเปิดให้บริการแล้ว นี่มื้อนี้คนหลายหลายแต่ว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะตั้งโต๊ะเว้นระยะห่างแบบนี้เลย เห็นบ่ เป็นจุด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 อยู่เนาะ พูนอันนี้อยู่ชั้นหนึ่งนะอันอันนั่งโต๊ะนี่อยู่ชั้นหนึ่ง อยู่ชั้นสามก็สิมีเนาะอยู่พุ่น อืมอยู่ชั้นสามก็สิมี อันนี้สิเป็นคนไทยหมดเลยเด้อ คนไทยหมดเลยเนาะเพราะว่าอัน อันนี้ที่เขาเจ้าอันลงทะเบียนไว้เนาะ เขาเจ้าก็มาตั้งแต่เช้าพุ่นเลย พากันมาตั้งแต่เช้า มาตั้งแต่เช้าเช้าบางคนก็มาตั้งแต่หกโมงเจ็ดโมงเนาะ ฉีดวัคซีนบ่ฮู้ว่าฉีดของยี่ห้ออหย่างเนาะแต่ว่ามันเป็นที่เขาเจ้าลงทะเบียนไว้เนาะสิมีแต่คนไทยมาฉีด แล้วอัน ธนาคารก็ได้ยินเขาเจ้าว่าว่า ธนาคารเปิดแล้วเนาะเดี๋ยวหนูสิพาไปเบิ่งว่าธนาคารเปิดหรือยังเนาะ อันห้องน้ำอยู่ทางกลางนี่ก็รู้สึกว่าสิเปิดแล้วเนาะ แต่ก่อนไทยนุชสิแบบว่าลงไปเข้าห้องน้ำแต่ อยู่ตารางเนาะ เอ้า คือหลายแค่นี้ ไปเบิ่งธนาคารฝั่งนี้แต่ว่าไปบ่ได้นะนี่คนอันเขาเจ้าฉีดวัคซีน อ้อมเต็มเลยอยู่ทางนี้เนาะมันหลายก็เลย ไปอีกทางหนึ่งดีกว่าเนาะ
นี่เนาะธนาคารในห้างเปิดให้ใช้บริการเรียบร้อยแล้วเนาะ ก่อนหน้านี้ ที่เขาเจ้าปิดไปก็คือปิดไปพร้อมกันกับร้านอาหาร ทุกๆร้านเนาะ หากก็เปิดให้บริการเพราะว่า เห็นเขาเจ้าว่าทางนอกนะ ที่เขาเจ้าเปิดให้ใช้บริการคนมันไปอุดอู้กันไปแห่ เต็มอยู่ในธนาคารทางนอกเนาะมันสิมีน้อยกว่าธนาคารในห้างในทางนอก คนไปอู้กันอยู่เขาเจ้าก็เลยผ่อนผันให้เปิดธนาคารในห้างได้เนาะตอนนี้ ก็คือเปิดได้ทุกธนาคารแล้วนี่อันนี้จะเป็นโซนทางหลังเนาะโซนทางหลังของเซ็นทรัลจะเป็นโซนเสื้อผ้า แต่ว่าเขาเจ้ายังไม่ได้เปิดเนาะนี่ ธนาคารเปิดให้บริการแล้วเด้อผู้ใดสิมาก็ได้ เปิดทุกธนาคาร จำกัดคนเข้าคือเก่าเนาะ สิมีเก้าอี้ <laughs> ให้นั่งรออยู่ทางนอกเนาะ น่าสิเปิดทุกห้างเนาะธนาคาร ถ้าเขาเจ้าว่าผ่อนผันให้เปิดได้ก็คือน่าสิเปิดทุกห้างเลยเนาะตอนนี้ ปกติก่อนหน้านี้ก็คือปิดทั่วประเทศเลยเนาะในห้าง โอ้ยบ่แม่นทั่วประเทศ เฉพาะในพื้นที่สีแดงเนาะ โอ้ยเว้าผิด นี่เนาะ ถ้าธนาคารเปิดคนก็สิขึ้นมาชั้นสามหลายแด่จักหน่อยเนาะ ปกตินี่สิบ่มีเลย มีแต่พนักงานร้านอาหารเนาะ ตอนนี้คนก็สิย่างขึ้นมาชั้นสามหลายกว่าปกติอยู่เนาะ อืม แต่ว่าก็เว้นระยะห่างเนาะ เวลาไปไสมาไสก็ได้ บ่ประมาท
ว่ายังบ่ได้เปิดเนาะร้านโทรศัพท์ ก็ยังบ่ได้เปิดนู่นเนาะร้านตลาด นี่ Power Buy นี่คือร้านขายอุปกรณ์ สื่อสารนะพวกโทรศัพท์เนี่ยแต่ว่ายังไม่ได้เปิดนะตอนนี้เขาเจ้าก็กำลังผ่อนผัน ผ่อนผันให้เปิดพวก ร้านโทรศัพท์ แล้วก็ ร้านตัดผมอหย่างแบบนี้เนาะ ก็ค่อยๆผ่อนผันกันไปเนาะ
ก็หวังว่าฉีดวัคซีนแล้วเนาะ คนฉีดวัคซีนหลายขึ้นเนาะ เขาเจ้าก็สิเปิดประเทศ ไวกว่านี้ หรือว่าเปิด ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเจ้าล็อกไว้อยู่ให้ ดีขึ้นกว่าเก่า หลายกว่านี้เนาะ คือตอนนี้มันหันไปทางใดมันก็ปิดหมดเลยเนาะ ปิดทุกที่ ปิดทุก กิจการมันก็เลยแบบ ยุ่งยากเนาะ ประชาชนเดือดร้อนแบบ เดือดร้อนทุกคนนะแบบ คนใช้แรงงานแบบไทเราก็เดือดร้อนเนาะ หันไปทางใดก็ยุ่งยากไปหมด สิไปทางใดก็บ่ได้ ยากไปหมดเนาะ เฮ็ดงานก็ยาก ก็หวังว่าต่อไปสิดีขึ้นกว่านี้เนาะ
มาตรการผ่อนผันตอนนี้ก็ยังแบบ บ่ได้ ยังบ่ได้ดีขึ้นนะเห็นเขาเจ้าว่าขยายล็อกดาวน์ไปอีกเนาะขยายล็อกดาวน์ไปอีกจนว่าสิ้นเดือนเนาะ นุชก็ จักว่าแนวใดเนาะ มีบางร้านในเซ็นทรัลนี้ที่ว่านุชเฮ็ดงานนี้ก็มีบางร้านเขาเจ้าก็ ปิดร้านไปเลยก็มีเนาะ แต่ว่าว่าสิไปพาไปเบิ่งแต่ว่ามันติดคนมาฉีดวัคซีนนุชก็เลยบ่ได้พาไปเนาะ มันนี้เมื่อกี้ว่าสิย่างพาไปแต่ว่าติดคนหลาย แบบเขาเจ้าปิดถาวรเลยนะคือ บ่ได้แม่นว่าย้ายไปเปิดอยู่หม้องอื่นนะก็คือปิดปิดถาวรเลย คือมันแย่เนาะเศรษฐเศรษฐกิจช่วงนี้แล้วอยู่ ตอนนี้เขาเจ้าก็มีแบบประท้วงนำเนาะ อยู่ทางกรุงเทพพู้นนะ แย่แย่สุดๆเศรษฐกิจ ขายอิหยังก็บ่ได้เนาะ ค่าสิเมือบ้านก็ยาก เพราะว่าเมือก็ต้องกักโตอีกเนาะ อยู่บ้านนุชก็มีคนเสียชีวิต ย้อนว่าโควิดนี่นำเนาะ อยู่หลักเก้าอยู่สะหวันนะเขต ก็เห็นอยู่เนาะ บ่ได้ฮอดเมือบ้านซ้ำนะเนาะ เสียชีวิตอยู่บ่อนกักโตซ้ำ บ่อนนั้นแล้วก็เขาเจ้าก็บ่ได้ให้เอาเมือบ้านเนาะ ก็คือเสียชีวิตอยู่บ่อนกักโตแล้วเขาเจ้าก็ไปเผา แต่ว่าบ่ได้ให้พ่อให้แม่มา บ่ได้เห็นญาติ บ่ได้เห็นหยังเลยเนาะ ก็คือไปเผาล้วนๆเลย ก็คือไปเผา เผาแบบบ่ได้มีหลวงพ่อยาพ่ออิหยังมาสูตรมาอิหยังเลยเนาะ แบบล้วนๆเลยนะ คนยังหลายอยู่น่าสิประมาณแหละสองสามโมงพู้นแหล้วเนาะ เขาเจ้าจั่งพากันแล้วเนาะ ฉีดวัคซีนก็ได้ คนมันหลาย ก็เลยยังไม่พากันแล้ว แต่ละมื้อร้านนุชก็นั่งเบิ่งตากันอยู่เนาะ ร้านอื่นก็น่าสิเป็นคือกัน บางคนก็นอน นอนก็บ่หลับดอกเนาะมันร้อน ถือซะว่าช่วงนี้พักผ่อนเอาแรงก็แล้วกันเนาะ แต่ว่ามันก็บ่มีเงิน บ่มีเงินนี่แหละเนาะ เงินเก่าเงินเก็บมันก็กินไปคุมื้อคุมื้อมันก็หมดคือกันเนาะ โอเค มื้อนี้ก็พาทุกคนมาเบิ่งประมาณส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวนุชก็สิขอตัวเฮ็ดงานก่อน แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีหยังอัปเดตก็สิมาเล่าสู่ฟังอีกเด้อ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สบายดี